มาเบิ่งอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญบ่แตกต่างกันไป ซุมื้อนี้เฮาใช้เทคโนโลยี เรื่องของการติดตามข่าว บ่แม่นว่านั่งอยู่หน้าจอเท่านั้น
ค่ะ
เรื่องของโลกโซเชียลต่างๆ สื่อต่างๆ ไปอยู่ในโทรศัพท์มือถือ ไปอยู่ในโลกออนไลน์แล้ว เฮ็ดจั่งใดในการที่สิ PR ประชาสัมพันธ์ของแต่ละหน่วยงานภาครัฐให้ได้ประสิทธิภาพเข้าถึงพ่อแม่พี่น้องได้หลาย ทางสำนักงานประชาสัมพันธ์ ขออภัยค่ะ ทางสำนักประชาสัมพันธ์เขต 2 นะคะ จัดการฝึกอบรมการผลิตสื่อประชาสัมพันธ์องค์กรในยุคดิจิทัลรุ่นที่ 1 สร้างเครือข่ายคุณภาพด้านการประชาสัมพันธ์ในพื้นที่รับผิดชอบค่ะ บรรยากาศที่ห้องประชุมสินเจิมสิริ สำนักประชาสัมพันธ์เขต 2 จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ นายชัยวัฒน์ บุญชวลิต ผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขต 2 อุบลราชธานี กล่าวว่าการฝึกอบรมการผลิตสื่อประชาสัมพันธ์องค์กรในยุคดิจิทัลรุ่นที่ 1 ตามโครงการสร้างเครือข่ายคุณภาพการประชาสัมพันธ์ในพื้นที่สำนักประชาสัมพันธ์เขต 2 ประจำปีงบประมาณ 2568 เป็นการแลกเปลี่ยนประสบการณ์การประชาสัมพันธ์ขององค์กรยุคดิจิทัลกับผู้เข้าร่วมกิจกรรมค่ะ โดยมีผู้บริหาร ข้าราชการ เจ้าหน้าที่สำนักประชาสัมพันธ์เขต 2 ตลอดจนผู้บริหารและผู้ปฏิบัติงานด้านการประชาสัมพันธ์ของหน่วยงานภาครัฐภายในจังหวัดอุบลราชธานีเข้าร่วมกว่า 60 คน ทั้งนี้นะคะ เพื่อเป็นการพัฒนาผู้ที่ปฏิบัติงานด้านการประชาสัมพันธ์ของหน่วยงานภาครัฐภายในพื้นที่ของอุบลราชธานี ให้สามารถผลิตสื่อประชาสัมพันธ์องค์กรในยุคดิจิทัล สามารถคิดประเด็นการสื่อสาร การถ่ายภาพนิ่ง ภาพเคลื่อนไหว การเล่าเรื่องด้วยภาพ เทคนิคต่างๆ การผลิตอินโฟกราฟิก การผลิตคลิปวิดีโอ TikTok นะคะ แล้วก็ผ่าน Facebook นำ การเขียนข่าวเขียนจั่งใด การส่งข่าวให้กับสื่อมวลชนนะคะ เป็นจั่งใด เฮ็ดจั่งใด จั่งสิได้ถูกต้อง เพื่อให้แต่ละหน่วยงานสามารถผลิตสื่อดิจิทัลในการประชาสัมพันธ์ขององค์กรเจ้าของได้อย่างมีประสิทธิภาพ และก็ได้ร่วมเป็นเครือข่ายการประชาสัมพันธ์ร่วมกับทางสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอุบลราชธานี ตลอดจนสำนักประชาสัมพันธ์เขต 2 และก็สื่อมวลชนทุกแขนงในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีต่อไปค่ะ
ก็อย่างที่บอกนะคะว่าเรื่องเทคโนโลยีตอนนี้คันไผเข้าบ่ถึงหรือว่าตามบ่ทัน ตอนนี้ถือว่าล้าสมัย โดยแพลตฟอร์มการบอกเล่าหรือว่าการส่งต่อข่าวสารนี่มันมาหลายแบบแฮง คันเฮาฮู้ไว้นี่ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนั่นเองค่ะ
เมื่อวานหลายคนก็บอกว่าบางหน่วยงานนี่เพิ่นมีข้อมูล มีเรื่องสำคัญที่อยากบอกพ่อแม่พี่น้องหลายแต่ถ้าสมมุติว่าออกในช่องทางเก่าๆ
ค่ะ
หนังสือพิมพ์โทรทัศน์อย่างเดียว
ค่ะ
บางเทื่อบ่ได้เข้าถึงพ่อแม่พี่น้อง หน่วยงานแท้ๆบ่ได้ PR แต่มิจฉาชีพมัน PR ไปก่อนแล้ว อันนี้เฮาก็ต้องรู้เท่าทัน และก็ที่สำคัญ ข้อมูลข่าวสารต้องถูกต้อง โดยเฉพาะจากหน่วยงานที่เพิ่นได้มาอบรมเอง
ค่ะ